ตื่นแล้ว <laughs> เช้านี้เปิดคลิปแบบนี้นะฮะ โปรดิวเซอร์จะเอาฮะ บอกพี่หนุ่ยตื่นเช้าแล้วถ่ายคลิปเลยนะ ต้องบอกว่าผมเองนอนด้วยหมอน Tempsoft นะครับ 3D Orthopedics เนี่ยก็อย่างที่ทุกคนได้ดูคลิปรีวิวแรกไปนะก็เนื้อหาสาระก็คือส่งเสริมการนอนหลับลึกใช่ไหมครับ ผมหลับไปด้วย Huawei Watch Fit 4 นะครับ ตัว 4 Pro ด้วย จริงๆ ถ้าเป็นตัว 4 ธรรมดาจะบางกว่านี้นิดหนึ่งนะ เดี๋ยวดูหลับกันหน่อยนะว่าหลับเป็นยังไง นี่ไม่แย่นะ เมื่อคืนจริงๆผมมีช่วงตื่นนะครับ คุณภาพการหลับลึกนี่เขาแจ้งว่า 1 ชั่วโมง 56 นาที โอเคไหมล่ะสำหรับคนที่อยากหลับลึกนะ แล้วก็ REM ผม 1 ชั่วโมง 45 โอเค จะมี Light Sleep อาจจะยาวไปนิดหนึ่ง หลับตื้นนะครับ เยอะหน่อยนะครับ แต่ว่าทั้งหมดนี้ Deep Sleep เนี่ยเกินชั่วโมงนี่น่าพึงพอใจนะครับ ก็ถือว่าผ่านในวันแรก เอาเป็นว่ารีบไปดีกว่า เดี๋ยวคลิปจะยาว 5 นาที การทำงาน จะ 50 แล้ว กลุ่มบริษัทเฟรเซอร์ และก็ถึงวันนะครับ วันที่ทีมงานเขานัดผมมาวันนี้เราจะมาถ่ายทำกัน ไม่ใช่โซนนี้ใช่ไหมอ๋ออันนู้นนี่ เดี๋ยวจะคุยให้หมดเปลือกเลยนะว่ากระบวนการการนอนผ่านหมอนที่ออกแบบมาให้หลับลึกมากยิ่งขึ้นเนี่ยมันเป็นยังไงอ่ะ พร้อมแล้วลุยเลย จำกันได้ไหมครับ ที่ก่อนหน้านี้ผมรีวิวหมอน Tempsoft 3D Orthopedics ไป อันนั้นเนี่ยถือว่าทำพร้อมงานเปิดตัวเลยนะครับ และผมเองก็เป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนี่แต่คอนเทนต์นี้นะครับนำเสนอแบบ Vlog Log Log Walk นั่นเองนะครับ ก็คือดูคุณภาพชีวิตหลังตื่นขึ้นมาเลยว่าผมนอนหลับเต็มตื่นจากหมอนที่ถูกออกแบบมาเป็นหมอนสุขภาพเนี่ยนะครับชีวิตมันดีกว่ายังไง พิสูจน์ได้จริงไหม และทั้งนี้ FN ผู้ผลิตเขาบอกสรรพคุณไว้ เราจะใช้ให้ครบถ้วนได้หรือเปล่าเดี๋ยวคลิปนี้เรามีคำตอบให้ครับ พี่บอย พี่ทำผมเครียดอยู่ตั้งนานไอ้กระจกวิเศษของพี่เนี่ย สรุปผมเขียวนะจ๊ะ ผมอยู่ในแนวเขียว normal จ้ะนี่ การทำงานในทุกวันนี้เนี่ย เราจะลืมไมค์ของอีกสถานีหนึ่งมาไว้อีกสถานีหนึ่งไม่ได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีความรู้ไปหาเงินถูกไหม
6-7 ปีก่อน
เอาเป็นว่าที่ต้องแข่งกันวันนี้ไม่ใช่ว่าใครทำงานหนัก แต่แข่งว่าใครใช้เครื่องมือได้เก่งกว่ากัน ทาครีมเตรียมนอนนะฮะ สิ้นสุดวันวันนี้ตอนนี้ผมเตรียมนอนแล้วนะ เพื่อที่จะ จับวัดนะคุณภาพการนอนในอีกหนึ่งคืนนะในคืนนี้ด้วยหมอน Tempsoft 3D Orthopedics นอนนะ Good night ครับ ติ้งตื่นแล้ว <laughs> แม่ ตั้งแต่ทีมงานบอกให้ผมบันทึกทั้งหลับทั้งนอนนี่ผมพูดตรงๆนะฮะ ตื่นจริงก็ต้องวิ่งไปล้างหน้าก่อนนะไม่กล้าอวดหน้าคุณผู้ชมผมให้ดูนะนี่ฮะ โอ้โหน่าสนใจมาก8ชั่วโมง30นะแต่ว่าจะไล่ให้ดูว่าถ้าไม่ใช่เช้าคือ8โมงนิดๆเนี่ย คือผมนะ2ขยัก ผมตื่นแล้วผมดันก้มลงไปนอนอีกนิดหนึ่งตอน8โมง3นาที7โมง5 7โมง53ถึง8โมง3นาทีเนี่ยผมลงไปนอนอีกนิดหนึ่งแต่ถ้าดูระหว่างคืนฮะไม่มีแถบสีเหลืองเลยเห็นไหมฮะ ไม่ตื่นเลยโอ้โหอันนี้ลึกจริง
แต่มันมีอยู่เรื่องหนึ่งในชีวิตผม ที่ผมไม่เคยสงสัยเลยครับ
ผม active มากนะครับผมเดินเข้าไปไหนก็จะมีคนพูดว่าผมมี energy นะก็นี่แหละครับมันก็เกิดจากการนอนพอเนี่ยแหละเพราะถ้านอนไม่พอคุณจะเดินเข้าไปอีกสีหน้าหนึ่ง ใช่ไหมไม่ต้องเดาอะสีหน้าแบบไหนแต่วันนี้เรามามี energy ใส่กันได้เนี่ยนะครับก็คือเรานอนมาพอแล้วก็หมอนถูกออกแบบมาให้เป็นไปด้วยคุณลักษณะทั้งปวงของหมอนที่ดี มันก็เลยทำให้ฉันไม่พอใจกับสิ่งที่มีอยู่ ในองค์การของพระยะโฮวาวันนี้ผมดีใจจะได้ต้อนรับนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารหรือ Group CEO นะครับจากบริษัท Fraser Property Limited นะครับปรบมือต้อนรับคุณประนตสิริวัฒนภักดีครับ จะนอนแล้วนะแหมคืนนี้ยาวไกลนอนดึกเลยนะฮะเที่ยงคืนครึ่ง ไปดูคอนเสิร์ตมา ดูคอนเสิร์ตมา แล้วก็ดูปาเต็ดด้วยปาเต็ด Talk Musical Talk นะครับไปละ ไปพร้อมกับนี่เลย หมอนสุขภาพ Tempsoft 3D Orthopedics อยู่ที่เดิมอยู่แล้วหลับแล้วนะ ติ้ง <laughs> ตื่นแล้วนะครับจากคืนอันอึกทึกโอ้เมื่อคืนนี้อึกทึกมากไปดูคอนเสิร์ตใช่ไหมมารายแครีแล้วก็นอนดึกนะ Deep Sleep เท่าไหร่นะ2ชั่วโมง38สบายเลยนี่เดี๋ยววันนี้ผมจะทำไอซ์บาธนะฮะ เดี๋ยวเจอกัน อยู่ได้5 นาทีนะจ๊ะ ไปเริ่ม5 นาทีเรียบร้อยชดเชยเวลาตอนระหว่างกระโจนลงนอนก่อนนะโอ้ไม่รู้จะเปิดไฟทำไมปิดเลย ตื่นแล้วครับเช้าวันจันทร์ฮะ ภรรยานัดไว้ว่าจะพาผมโกรกผมเดี๋ยวจะต้องไปนอนต่างถิ่นเดี๋ยวผมจะเอาหมอนTempsoft 3D Orthopedics ไปด้วยจะ50แล้ว สิ่งที่ห้ามไม่ได้คือ ผมขาวกับตายาว มีอันอื่นไหมมี save double ไว้ไหม เขาบอกว่าไก่เนี่ยเขารู้ว่าต้องการอาหารอะไรใช่ไหมเขาก็ใส่ให้มันกินมันไม่เถียง บรรยากาศเปลี่ยนไปมาอยู่ เซนาลาเซนาลาดพร้าวเรียบร้อยนะครับพรุ่งนี้ผมมีงานเช้าที่นี่8โมง Good night ทุกคนโอ้ ถ่ายทำนอกสถานที่ พรุ่งนี้เจอกันนะ นิยามของหมอนที่ดีมันจะต้องเป็นยังไงมันเป็นแบบนี้แหละนะหน้าตามันจะต้องออกมาแบบนี้แหละนะเพราะว่ามันจะต้องทำมุมได้15องศานะจากพื้นทำให้คอเราไปวางเนี่ยหมอนที่ดีไม่ใช่รองหัวนะรองคอนะและการมีเจลเย็นที่ถูกตั้งชื่อว่า Cooling Genesis เนี่ยผมว่าอันนี้เป็นวิธีคิดที่ฉลาดมาก คือพอหมอนมันเย็นเนี่ยมันหลับง่ายนะครับพอคุณเจอความเย็นเข้าไปอังๆนิดๆหน่อยๆก็ ปิ๊ง หลับดีเลยหลับดีเลยแม้บรรยากาศจะเปลี่ยนนะฮะไม่ใช่สภาพการเดิมแต่การเอาหมอนมาจากบ้านเป็นไอเดียที่ดีมากนี่ถ้าผมไม่เทสหมอนผมไม่เอามานะต่อไปผมจะเอามาแล้วผมว่าเป็นวิธีที่ดีนะครับเมื่อคืนนี้6ชั่วโมง29ตื่นห้องฮะนอนดึกไปหน่อยนั่งทำสไลด์ด้วยแต่ว่าทั้งหมดนี้ค่าการนอนนะครับสกอร์84 Deep Sleep ผม2ชั่วโมง1นาทีถือว่าใช้ได้นะครับค่าก็เป็น normal กันซะทั้งหมดนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมีประชุมเตรียมความพร้อม Thailand Game Show Gamescom Asia นี่ Thailand Game Show นะงานใหญ่มากนะครับศูนย์เศรษฐกิจสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่หนักมากๆของผมเลยทีเดียวไปก่อนนะฮะ
ค่ะ
แปลว่า the new
ทุกคนก็จะพูดว่า Welcome to World of Gaming.
Welcome to the world of gaming. 20 ปีเท่านั้นเองนะครับโลกหันมามองเราแล้วนะครับผู้เข้าร่วมงานประจำปีนี้มีจำนวน206,159 คน และช่วงเวลาที่ผมถ่ายคอนเทนต์นี้นะครับก็เพิ่งผ่านพ้นนะครับ4วันอัศจรรย์ของสัปดาห์ Gamescom Asia Thailand Game Show 2025 นะครับโอ้โหงานเกมที่ เป็นมหกรรมระดับโลกได้แล้วนะครับโลกหันมามองเราสักทีนะครับผ่าน 200,000 visitor สักทีนะครับมีคนมาร่วมงานมากมายฉะนั้นในนามของ Show No Limit นะครับ OS Online Station แล้วก็ Colon Masse ด้วยนะที่มาจัดงานร่วมกันเนี่ยผมรับแขกเยอะมากผมเจอผู้คนเริ่มเปิดปากพูดว่า9โมงเช้าแล้วก็ไปปิดปากทีก็ตอนจะนอนนะฉะนั้นเนี่ย ผมได้ energy ทั้งหมดนี้นะครับจากการใช้งาน Tempsoft 3D Orthopedics นะหมอนใบนี้เลยนะครับที่ออกแบบมาอย่างดีจาก FN ชื่อที่คุณไว้วางใจอย่างดีว่าเครื่องนอนเขาดีมากๆนะครับแต่ว่าทั้งหมดนี้เพื่อคุณภาพการนอนที่ยกระดับนะครับพิสูจน์ได้ด้วยตัวคุณเองด้วย Tempsoft 3D Orthopedics ยังไงนี่เราใกล้ 11 11 แล้วนะครับแล้วคลิปนี้อาจจะทำให้คุณเห็นในวันที่ 11 11 ก็ได้นะครับสนใจก็สั่งซื้อเลยลงลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับของดีๆแบบนี้ยังไงผมต้องบอกต่อแล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ให้ด้วยเพราะว่ามันดีจริงๆ พูดแล้วอยากกลับไปนอนเลย